Yo what's up everybody Skibidi Toilet ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนการเล่าเรื่องราวของซีรีส์ Eye of Craft นี้นะครับผม โดยที่ผมนะครับจะทำการเล่นแล้วก็เล่าว่าผมเจออะไร จะเป็นไฮไลท์นะกันนะครับผมเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับไม่เบื่อของผมซะก่อน เพราะว่าการที่เราเล่นไปแล้วก็ไม่มีตรงไฮไลท์อะไรเลยเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชมนะครับผมเข้าใจนะครับอาจจะดูน่าเบื่อใช่ไหมครับสำหรับทุกคน งั้นเรามาลองเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มมา อี พี นี้นะครับผมก็เลยต้องทำการฟาร์มนะครับฟาร์ม dungeon ของพวกซามูไรนะครับผมโดยที่เราจะฟาร์มในตอนค่ำนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากที่จะเข้านอนเท่าไหร่นะครับผมดีจัดนะฮะ หลังจากที่ผมซัดหน้าพวกซามูไรเถื่อนพวกนี้ไปแล้วนะครับจนถึงรุ่งเช้าแล้วมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นครับ นั่นแหละครับที่ไม่ทันไรนะครับมันก็ลุกขึ้นมาพร้อมที่จะกระทืบผมแล้วครับผมเลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปที่สิ่งก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะหลบไอ้ตัวบอสตัวนี้นะครับถ้าจะให้ผมสู้ตรงๆนี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมตัดสินใจที่จะลองทำสิ่งที่ท้าทายดูนะครับและมันก็ได้ผลนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเรารู้จังหวะในการตีของบอสตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถ hit and run แล้วก็สามารถที่จะพิชิตบอสตัวนี้ได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถที่จะพิชิตมันด้วยดาบไม้กับดาบหินที่เรามีอยู่ได้หรือไม่นะครับ อู้อู้ตีแรงตีแรง ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับกับการปราบบอสตัวที่สองของเรานะครับ หลังจากเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับทำให้ผมนั้นตกใจเป็นอย่างมากนะฮะสืบเนื่องมาจากผมได้สิ่งที่ไม่ควรได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับแต่ว่าผมได้มันมามันจะเป็นอะไรกันนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันคือดาบ Spirit Katana นะครับผมซึ่งผมไม่สามารถที่จะใช้มันได้สืบเนื่องมาจากมันต้องใช้เวลเต็นห้าสิบนะครับแล้วก็ความคล่องตัวอีกสามสิบเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ยังใช้ไม่ได้ต้องขอบอกว่าดาบชนิดนี้เป็นดาบระดับตำนานแล้วก็แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ไปทัวร์ dungeon ใต้ดินอยู่หลังบ้านของเรานะครับ ไอ้ผมก็มาเพิ่งเอะใจนะครับว่าฉากมันคุ้นๆนะครับ เหมือนฉากเปิดเรื่องของ อี พี ที่สอง เป๊ะๆเลยนะครับผม แต่ว่าการมาครั้งนี้นะครับผมมีอาวุธค่อนข้างที่จะต่อกรกับผู้ที่อยู่ใน dungeon ได้พอสมควรนะครับ เหมือนจะไม่ไหว ผมคิดว่าผมยังไม่พร้อมที่จะลง dungeon ใต้ดิน เลยกลับขึ้นมาบนบ้านของเราก่อน แล้วก็ได้ทำการ craft ชุดโจรสลัดนะครับ full set จากชิ้นส่วนของโจรสลัดนะครับผมหนังแล้วก็ผ้านะครับผมได้ประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์นะครับวิ่งเร็วแล้วก็หายใจใต้น้ำได้ รุ่งเช้าขึ้นมาผมก็เจอกับโจทย์เก่าของเรานะครับ Spider Queen นะครับผมก็เลยทำการต่อบล็อกขึ้นมาสี่บล็อกหวดหน้ามันแบบฟรีๆไม่ต้องพลีกายไปเจ็บตัวนะครับ ของ drop จากบอสตัวนี้ได้เป็นแหวน Regeneration นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าพันแผลอีกต่อไปก็ได้นะครับ ผมเดินขึ้นมาตรง dungeon ของอัศวินและเจอสิ่งนี้ ใช่แล้วครับ มันคือดาบน้ำแข็ง แล้วก็ได้ Ice Essence มาด้วยนะครับผม Ice Essence นะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ มันสามารถนำไป craft เป็นอาวุธ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆได้